นอนอยู่นี่เห็นบ่
อืม
นี่อยู่นี่มานอนเอกเลก
อืม
ผ่อนเวลาไกโปกแขนอยู่นี่
อืม
พอวันเพ็ญก็อยู่นี่นี่อยู่นำกันอะไรสินะ
อยู่ร่วมกันเลย
เออ
เออ
เอื้อยเอื้อยเข้าไปว้าว ผู้ชาย เคยลูกหลานนี่ไปปลูกนำกันหมด ไปปลูก <laughs> คอยหัว
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเนาะเพียงเนาะมาจมองสุบอนที่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยที่ว่าทางต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของเราเวียงไชใจเกินร้อยเพียงเนาะ
อืม มัวแต่เชียว
อ่าทางนางดอยพี่น้องเลยเนาะยังอ่ะนะฮะ
มัวตี มัวตี
อ่าสบายดีนางดอย
สบายดี
อ๋อยังบ่เบิดอยู่บ่น้ำข้าวอันปุกเดียวนี่กะ ปันปั่นกันยุ อย่าปากหลังเด้อน้องตื่นนะฮะ ปั่นกันยกอยู่ อืม นั่งดอยว่าสิสิพ่อนให้เบิ่งในมื้อนี้แล้วบ่
อ่า
สิพ่อนให้เบิ่งเรา
สิพอเลยสิกินข้าวอีกแล้ว
กินข้าวก่อน กินข้าวแล้วจังสิพ่อนให้ถามว่าจ้อยมาอยู่กินนี่เรา
ไม่ใช่เลย น้องลอยกินข้าวกับหยัง
เพิ่นกินข้าวกับหยังอัน
เออไปมาไป
กินข้าวกับหยังคุณเพลง
ปลาลูกคอยก็ไตหลัง
เจ้าก็สิรำให้ฟัง โอ้
เฮ็ดหยังน้องลอยอันนั้นน่ะ
เป็นบ่
ไก่
โอ้ปั๊บเหมือนคลิกเลย
ไก่มาใช้
ซื้อเอาเลย ถ้าเสียดาย่
แม่นบ เอาเงินมาใช้ซื้อไก่นะ
ไป
เงินคอเองนะ อย่าทงหัน้
โอ ยกินข้าวกับต้มไก่บาน
แม่นบ่น้องลอยบ่แม่นคั่วไก่กินเลยว่าจัก
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะอันนี้นะ
คุย
อย่าปากอย่าปากน้องอย่าสิตื่น
เรียบร้อย อยู่
ตื่นได้
อยู่ซ้ายกระโตะนี่ก็ไปไปเอากระโตะโอ้
เอา จักอยู่ใจแล้วกระโตกอยู่รุมปู ต้องลงเอาลงเอาไหม
น้องนี่
ลงเอานะแม่กระโตก
สปาเยอะ ไก่เอามาพี่แล้วเฮ็ดกินไก่แล้ว
อืมโดย
ลอย
ไก่เอามาพี่เดี๋ยวเฮ็ดกินไก่โดดแล้ววะ
เอามาพี่แล้วกันไก่
น้องลอยเมี่ยงไก่
เห็นไก่
ครับ
เสียหน้า
ข่อยมาจังได๋น้องลอยบ่กินข้าวกัน
เนาะ
บ่กินข้าวกัน
ต้องพ่อกินข้าวด้วยเนาะ
บ่กินข้าวก็เอาลูกเออเอาลูกกินนมบ่กินข้าวก็ได้
ต้องพ่อกินข้าวด้วย เออ
ไปขึ้นเนื้อมันแพง กินน้ำบ่จอย
ฮะ
บ่เวียง
กินกินกินให้พี่เบิ่ง
เจ้า
นั่งโดยชายกินชื่อแล้วไม่เลยเอ้าเอ้าบ่จอย
โอ้ย
ให้เปิดประตูนะ
ผีแล้วเปิดประตูแล้วแล้วเอาผีมาเดี๋ยวบ่บ่จอยเบิ่งอยู่
จักแล้ว
โอ้
เอามาแล้ว
เอามาเดี๋ยวบ่ แล้วบ้าน
แม่ว่าน้องลอย
แมน
เราไว้เสากลาง คือไปไว้เสากลาง ว่าน้องลอย
ลูกเราตื่นนะเฮ้ยบ้าน
แม่จะเอาไก่ในใช้น้องเพลง
อ้าวบุญมี สวัสดีบุญมีอ๋อมีแต่ตุ่มยุงน้ำหน้าน้ำตา บริการมุ้งบ่ตอนคืน
กลางมุงขาดเลย
มุ้งขาด
แม่
เห็นได้มันยังขาดนะ
เออ
บ่น้องเพลง
เออ
แม่เจ้าเห็นได้ยังขาดมุงนะ
มุ้งขาดแล้วยุงได้กินบุญมี ตุ่มยุงหลายดิ แม่นบ่ตุ่มยุงตุ่มยัง
เราหมด
ยุงอะไร
เนาะ
เดี๋ยวกูนวลนั่น
เพื่อนมาทบครับ มีแต่ไว้บอลเดียวบอลห้องนี่
แฟนเกินสิ
ปล่อยว่า ว่าผีมาแล้วแล้วน้องลอยขึ้นบ่ได้ขึ้นได้ป่ะน้องลอย
บ่ได้
เจอ
เป็นในได้คือขึ้นบ่ได้
ป้า
บ่ได้เลย
ขึ้นบ่ได้บ่คือบ่ยอมขึ้น
ขึ้นบ่ได้
อืม
เพื่อนเจ้าของก็ยังสิขึ้นบ่ได้
หยาน
กินข้าวแล้ววันนี้สิพาไปเบิ่งไอ้เกิงเกี่ยวข้าวบ่
เนย
ทางรถจักรไปฮอดบ่
ฮอดเลย
ไปทางใดรถจักร
ทางนี้
ไปฮอดบ่ไปจ้ะ
ไป ฮอดบ่ฮอดบ่ได้แต่ฮอดอยู่แต่ว่าทางก็คือฉัน
ทางคิดได้ดิ
หัน มันไก่ดอยอยู่นานเด้อ อะไรไปเด้อ เด้อ เด้อ
น้องลอย อย่าบอกเรามาถามไก่ได้ยังไง เราว่า
เฮ็ดจักโตไก่น่ะ
เราว่าราชิมาอยู่ได้นี่
เฮ็ดจักโตเฮ็ดเบิดบ่คือเฮ็ดตัวเดียวนี่
ตัวเดียวแล้ว
ตัวเดียวบ่
อืม
แต่แม่ช่างบ่จัก บ่จักเนาะไก่แม่ไก่ผู้ใช่ไหม ไก่แม่หรือไก่ผู้
ไก่
ผู้จักผู้จักดูดอกไก่นะ
มันครูโจ้เนาะ
บ่าวลาวมาเนี่ย เงียบไว้เนาะบุญเพ บ่บอกบ่
เนี่ยเลยน้องเพลงว่าสิบอก
บ่ เตรียมตัวบ่
เฮ้ยไก่คอย คอยเปลี่ยนเอา
แล้วเปลี่ยนเอา
อยากได้ไก่ ไก่นั่น
จะได้ไก่มาคั่ว
มัน
แล้วให้ผีแล้วมากูเฮ็ดให้ผีกินน่ะแต่ว่าผีกินบ่เบิดได้คนกินต่อ
แม่นั่นแหละน้องเพลงก็ว่าบอกว่าให้พี่กินว่ะ
<laughs> เออ
อยากได้ไก่กัน
ไก่ยัง
ไก่กัน
ไก่กันมันยังไก่กัน
จักแล้ว
ฮะเจ้าหูบ่
อืม
หมูหูได้ก่อยเนาะ
อืม
บ่ฮู้บ่ฮู้อย่าตอบเจ้า อยู่เฉยๆ
โอ้ โอ
อย่ามาต้อบ
นางดอยเฮ็ดเจนแล้ววัน เดือดแล้วนางดอย
เจ้าเดือดผัวเจ้าบ่ บ่น้องลอย ได้ยังให้หลานส่งหลานมึงอะนะ
<laughs> ป่า
ฮะ
ได้ปลา
ป่า
ได้ป้า
บ่ได้ซื้อให้เลยบ่ปึ้มมิกโซมันยังนะ โตเตียวนะ
ไม่ได้ซื้อแล้วไม่ได้อยู่นำขอ
อืมบ่อยู่เจ้าเจ้าเลยบ่ซื้อ
ขอไปซื้อได้
เออ จันบ่ซะ ต้องอยู่น้ำอย่างเดียวจังสิซื้อ
ตั้งอยู่นำก่อน
อืม
อันนี้ไม่ได้อยู่ได้ชื่อ
บ่ได้อยู่เลยเลยบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
อืม
ซื้อ ซื้อไหนคอย อืม เบียเบียเบีย บ่งก็แทงนี่ดอกไอ้ตา
น้องลอยกินหมดบาดเดียว
นั่งจับดีกินข้าวนะบุญเพลง
นั่งงามๆนะ
นั่งจับดีนั่งงามๆ เออ
มันจะสักละ
แล้วมาแม่เป็นแบบนี้ลูกเป็นแบบนี้โย
งามๆ
ได้ได้ใช่เลย น่าอยู่ตัวกัน
อยู่บ้านนา
อ่ะ
กินข้าวทางนั้นก่อน
อืม
นี่เราเจ้าเราตะกันเจ้าเราเป็นเจ้าเรา
น่าจะ
มานะ นี่
อยู่บ้านน้องลอยอยู่บ้านน้องลอย
อืม
มันกินนะบ่น
อืม
เอาข้าวเอาข้าวนี่เลยบ่ให้กินมัน ฮะข้าวเหนียวให้เลย
มีสัญญาณ
อยากลิ้นนะ
อยากดิ้นในชื่อบ่
อืม
อืม
จะเอาแต่อย่างมันเดี๋ยวเช้า
เบียมันจะกด
จะตีนโทรศัพท์ก็เลยกันเนี่ย
นี่ก็กดดอก กด
แม่จะไม่ได้กดเนาะ
เคยเป็น อะกดละเรามันเกิดกัน หืม มันก็กดแล้วก็
กินข้าวพี่น้องเนาะคลิปกินข้าวคลิปนี่
บอกเวลาเร็วก็ บอก
เพื่อนั่งรอจะอิ่มพอดีจบคลิป
บอกเละเลยมาก่อน
กินข้าวหมดไว้น้องลอย
อืม กินข้าวอย่างเดียว
ทำไมกินข้าวแรกอ่ะน้องมาลูกคอยกินก่อน
อืม
<laughs> หมดเท่านั้น
บ่ได้ไปดอก ไปเบิ่งผัวเจ้าเกี่ยวข้าวเจ้าหน่อยบ่ลาวก็เข้ามา เจ้าหน่อยเราสิมาหาบ่เห็นไผไปทางใด ว่าอีกเด้อ เราให้จุ่มข่อยอีกเด้อ
แม่นบ่น้องลอย
มาหาแล้วไปแป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่จะว่าไกล
มาไกล
ห่านบ่ผู้หันว่าไกลว่ะ
เจ้าก็บ่โทรให้ผัวจะมาโลดฉัน
เว้าได้เลย จักโทรไปทางใด
โอ้ยโทรศัพท์ไม่เป็นไรถือ
เธอชาป้าลุงเจ้าหัน
จักคนเบอร์นะเบิ่ง
ให้น้องบุญเพ็งไปตาม
ไม่ อืม ตาโดนดูไข่มันก็เลยดอนอันไปดอนอัน
เจ้าอย่าเฮ็ดแบบนี้กิน
คือบ่กินกับข้าวบุญเพลง ฮะ
คือขึ้นนกเขา
กินนะแม่
เออเดี๋ยว
นี่ไปตาจุดดอน
ให้เธอจ้า
แม่พากินแบบนั้นเด้
เนาะ เออ
แม่นบ่น้องบุญเพ็ง
ลง
เออ
อืม กินไปตามสไตล์ของเขาเจ้าพี่น้องเนาะ
จากเราไหม เอาวะ
น่ะน่ะไม่ตาเนี่ย
แม่พาจาเข้าก็จาเข้า แม่พาจาแต่ไก่ก็จาแต่ไก่
แม่นบ่ แม่พาจาบ่
เออ
อืมมื้อหน้าบ่มีแนวกินน่ะกินกับเกลืออย่างเดียวใช่แม่พากินเกลือ มัน
แม่นบ่น้องบุญเพ็ง
เออ
อืม
เออเออเออหนัง
<laughs> สบายแต่บุญมีบ่ได้ชนโลกน้ำไผเนาะบุญมีสบาย มันใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้แหละบุญมีมันหนาว คือบุญเพ็งบ่ใส่เสื้อแขนยาว
อืม
หนาวสั่นดิ้นๆครับ ยามหนาวแหละพยายามนุ่งเสื้อแขนยาวให้ลูกเด้อนางโดยเด้อ
มันมนุษย์นะแกะออก วันเพลงนะ
พ่อแม่นี่แหละบอก เด็กน้อยเขาบ่จักหยังนะบ่จักว่าเป็นสิเป็นไข้เป็นไอเด้
น้องลอย
เงื่อน
ว่า
ไม่เฮ็ดให้ เอฟ ซี พังนะบัด จะไปเฮ็ดแบบซั่นแม่
นายเจ้ากินเขาเอง
เอาน้ำเอาจอกหั่นเอาจอกหั่นมันเหียน้ำเหียจะเฮือนน่ะ
เดี๋ยวเอ้ยเบิ้ลเลย พอพอ นี่บ่มึงอ่ะ โอ้
อยู่ตามธรรมชาติแบบชิวๆ
อืม
การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเจ้าพี่น้องเนาะ
มันจ้าจ้า
เอามาเอาไม้เอาไม้ก่อนออกมาก่อน ไปไปเอื้อมให้ เอฟ ซี พังนะ
คอยเป็นร้องเพลง
เออบ่ได้จังห้องไงพังเนาะบ่จ้อย
อืม
ได้จังห้องได้จังห้องเพลงหยังฮะได้จังห้องเพลงหยังเพลงอากอยอากอยบ่
บอ
ฮะเพลงหยังซะ
เพลงเพลงรั่วๆในโลก
รัวๆแบบได้เพลงรัวๆฮะเพลงแบบได้เพลงรัวๆ
เกิดยังขึ้นกับน้องหลอยมานี่นะ
เพลง
ฮะ
เพลงเอื้อเคยเปิดหายบ้าจนรั่วเลย
บ่
เออ
เออ
เพลงเคย เพลง
รู้รู้เลย
อืม
ป้า ตุกินเลย
อืม
ปู
อืม
กัน
เพลงรัวรัว
ป้า ตุกินเลยเอื้อเอื้อเคยให้เปิด เปิดให้ฟังป้า
เสียนเลยโอ้งานไม่คนเละมาป่ะลองไม่เพลงอ่ะ
แล้วหนึ่ง
ชนะนะ
ตาเพลงไรเด้อ
เบิดเท่านั้นแน่เบิดเท่ากกไม้อันสามกกนี่นะสิสองกกนี่นะ ซื้อจากหน่อยหนึ่งได้แต่จำนี้แหละ
ไป
ให้เกินกันแล้ว
ราคาล้านเด้อจ้ะมันเด้อว่ามันธรรมดาเด้อว่ามันถูกเด้อ
บ่
เด้อ
ราคาล้านพุ่นบ่
โดย
เออบ่ธรรมดาจักนี้เลย
โดย
บ่ได้ถือ เนาะ
เขาว่าจะสู้นะสองหลานสู้น้ำหนัง
พ่อเจ้านะ
โดย
เออเจ้าบอกอยู่ติ
โดย
เอ
ไปเหตุงานแห่งเล็กแล้ว
อ ฮะ
ไปเหตุงาน
ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอยู่ไส
ตกเก็บใบกระเพ
จะไปเก็บแม่กับพี่ แม่นบ่ แม่นนะว่าตัวชื่อกับพื้นไม่ถ่ายแล้วท่านได้ไป ให้เราไปก่อนยังว่าเราไป
คือพื้นไว้ท้าน้องหลอย
มัน มันไม่เกี่ยวเขา
ไปเกี่ยวข้าวเนาะ
ไปกับ
บ่นุ่งบ่ได้เข้ามาบ่วาน
บอ
เห็นมองน้อง
บ่เห็นเลย คือเห็นมาอยู่มื้อน่ะข้อยคือเห็นลงคลิปอยู่ว่ะ
ใช่
เมื่อก่อนน่ะเนาะมื้อว่าลาวเข้ามาเนาะ
เห็นก่อนไอ้มาเห็น
บ่เห็นทวารนี่แหละ
บ้านนี้พอเราก็ได้มาแล้ว
บ่ได้มาเรามาแต่มื้อคืน
สิเว้นมือมา
ฮะ
ฮะอันฮะ นูตะเปนี่นั่นน่ะอันฮะ
อิ่มแล้วน้องลอย
สิออกข้างเก่าแล้วฮะแต่ลูกนอนแบบบ่กิน ฮ่าฮ่า
อันตั้นเตี้ย อันตั้นเตี้ยไป
เดียวแหละ
เนี่ยมีจั่วบ่บ้านบ่ไปกุ้ย
เปาเด้อ
พอเดียว
เปา เด้อ เว้าภาษาจุมเพิ่น บ่ฮู้จักหยังแหน่แบบนี้ มีคลิปกินข้าวจนจบคลิปเอาซื่อ
จั่วเตี้ยจะอันจั่วเตี้ยปู้
เพลงลงไปนั่งอยู่รุมผู้ไป
มันกิน
ไปข่อยสิถามจะลงไปนั่งอยู่รุมไป
ที่เตี้ยมันเด้อ
วันนั้นแม่นอนเพลง นอนเพลง
อ่ะบุญเพ็ง กินข้าวอิ่มได้กับพาลงมา เบิ่งทางสวนผักอีกพี่น้องเนาะ
ไป
อืมเด้อ ใช้ทางเข้า ใช้ทางเข้าอ๋อใหญ่ได้ผักอันนี้ ใหญ่แล้วอันนี้ ผักบัวลายแท้อันนี้ งามแท้ผักบัวบุญเพ็ง อ๋อตัวนี้ปลูกในผักใหม่บ่นี่ อ๋อปลูกในผักหอมใหม่อีก ผักหอมก็เริ่มใหญ่ได้พี่น้องใช้แก้วได้แล้ว
อันนี้อันนี้อ่าคอยเฮ็ดอันนี้
อืม
มันไม่อยากกิน
อืม
มันก็เฮ็ด
อืม
ไม่อยากกิน
เออ
นี่นี่นี่
ผักทั่ว
อันนี้ของค่อยอันนี้ของค่อยอันนี้
อืม
อันนี้อันนี้ของห้ามค่ะอันนี้จะหูบัตรไอ้นั่น
ปลานุงก็ให้ตัวนี้
บัตรไอ้นั่นจะหู
ก็บ่ฮู้
นี่ฉันนี่
ใช่ อืม
นี่นี่ มันไม่ง่ายคุณนะพ่อลุง ง่ายอะไร
อืม ใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่แล้วผัก
มาดูมาดู
หญ้าขาหุ่นพี่น้องเนาะ
มาดู
ใช่
กระโดดกระโดด
อืม
ไม่กินละ
อืม
โอ้ยไฟเห็ดว่ะ นะ
อืม ใช้ออกเลย ออกเลย
มาดู
ใช้
ตัดไอ้นั่นนั่นจะหู
ใช้ ผักหอม
แม่
จะดมมึงไหมหอมบ่
ห้ามบ่ได้ได้ โอเคฮะ
หอมเลย
บ่ได้ได้
บ่บ่แม่นผักหอมสิผักหยัง
ผักบ่หาย
เอาพี่น้องเนาะ คือว่ามาเบิ่งสวนผัก เพิ่น เจ้าก็สิไปบ่ไปนำพ่อจัน ฮะ
ค่อยค่อยลองเพลงเป็นได้
ไปไปไปห้องให้ข่อยพังอยู่ห่มไม้พู้นไป
เป็นได้
เออ เอาเอาพี่น้องไงเนาะ
บาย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 
ว้าย
เอาพี่น้องไง อันนี้บ่ป้าเจ้าเอาไก่มาเปลี่ยนเอานะ ไก่น้อยๆนี่ ฮะ มามาเปลี่ยนเอาไก่ใหญ่ไก่น้อยเนาะ โอ้ไก่น้อยๆมาเปลี่ยนไก่ใหญ่ เออ เอาห้องใครว่าจะห้องเพลงให้ฟัง
เพลงยังว่าโอ้เพลงนั้นน่ะป้า
เพลงหยัง
ทาง ทางป้าไปเลยอืมอืม ลุย อืมร้องเพลงเลย
เพลงหยังอ่ะ
เพลง เพลง เพลงจังหวะ
เพลงตั้งวาย แบบไรเด้บาท เอาลองมึงอยู่เอาเอาม่วนบ่
เพลงตังวายฮันเด้
ม่วนบ่ลองมึงอยู่
เพลงตังวายแบบนั้นแกเด้มาลุง
หืม
บ่แม่นเพลงตังวายโอ้ เพลงข่อยฮันเด้
เพลงเจ้า
เพลง โดย เพลงเพลงข่อยนี่ เพลงข่อย มาลุง
อืม
ยัง เดี๋ยววะ จะหน่อย ไป จะหน่อยไปขุดจีราเด้อมาลุง
อืม
จะหน่อย ไปถ่ายคอยแล้วคอยอยากไปขุดจีรา เป็นน่ะ
บ่
เลย
เจ้าอยากขุดจิรอให้เพิ่นเบิ่งบ่
เลยเป็นไหม
เออขุดแต่จิรอบ่กระปูบ่ขุดบ่
บ่
กระปูขุดบ่ถึงบ่
บ่จีราขุดทงไป ไปเลยเลยป้า
กระปูขุดบ่ถึงเนาะ
เอ็ดเรื่องเวีย เอ๊ะ
มีหยังมันมีหยังมัน ฮะประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำแม่แม่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ ที่เข้ามาให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปเนาะเพียงเนาะคลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงไชใจเกินร้อยเพียงเนาะ อ่าผิดพลาดก็ต้องยอมกราบขอโทษขออภัย เอาก็มาเฮ็ดคลิปลงในช่อง YouTube เนาะอ่า ช่วงนี้ก็คือว่าเนี่ยพี่น้อง ยอดวิวก็ฝืดๆเครื่องๆว่าง่ายๆซะบ่ค่อยมีอ่า คนเบิ่งเนาะเพียงเนาะ อ่าตาม ที่อ่าแต่ก่อนพี่น้องเนาะ คือว่าแหละ คลิปอ่ามีแต่บอลเก่าๆบางเทื่อเพิ่นก็อยากเบิ่งบอลใหม่แต่ว่าเฮายังบ่พอเคสที่ว่า อ่าใหม่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะเพียงเนาะแต่ว่าเฮาสิเดินทางไกลก็รถรางพาหนะเฮามันก็ อ่าบ่ดีแน่เนาะถึงที่เป็นรถจักรก็คันมันใหม่ก็ ไปไกลได้อันนี้มันก็เก่าแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าว่าอันนั้นเฮาก็ถ่ายบริเวณใกล้แน่ ก็ถือว่าว่าใกล้ก็บ่ใกล้แล้วบ้านน้องดอยนี่มันได้รับ เอ่อ อยากเข้าอัน เจ็ดแปดสิบกิโลพุ่นมาจากคำมหอลอยกับพี่น้องเนาะ ถือว่าไกลเติบอยู่ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบุมีอย่างไรผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ